วันนี้ Meow Foo jai อยากให้เธอกลับมาสู่ความจริงของปัจจุบันขณะ ที่ตรงนี้มีความน่ารักของ Meow Foo jai ตัวเล็กๆมาให้เธอชื่นใจ แค่เธอหายใจและอยู่กับ Meow Foo jai ตรงนี้ไปนานๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเป็นใคร แค่อยู่อย่างที่เธอเป็น การเริ่มต้นใหม่หลังจากผิดพลาดมีบางช่วงในชีวิต ที่เรารู้สึกเหมือนทุกอย่างหล่นแตกต่อหน้า เราเลือกผิด เราทำพลาด เราทำร้ายคนอื่น หรือทำร้ายตัวเอง และเราก็เผลอเชื่อไปว่า ฉันคงไม่สมควรได้รับโอกาสใหม่อีกแล้ว แต่เธอรู้ไหม ต้นไม้บางต้นต้องถูกตัดจนเหลือแค่ตอ ก่อนจะงอกใบใหม่ และกลับมาแข็งแรงกว่าครั้งก่อน การพัง ไม่ได้แปลว่าจบ มันอาจเป็นเพียงการลอกคราบของชีวิต เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยกล้าเชื่อว่ามีอยู่จริง Meow Foo jai อยากบอกว่า เธอไม่ใช่ความผิดพลาดในอดีต เธอคือโอกาส ที่ยังมีลมหายใจอยู่ตรงนี้ ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เธอมีสิทธิ์เลือกใหม่ จะเดินช้าลงก็ได้ จะเริ่มจากสิ่งเล็กมากๆก็ได้ จะล้มอีกก็ยังได้ ตราบใดที่เธอไม่หันหลังให้ตัวเองการเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องรอให้มั่นใจ ไม่ต้องรอให้ลืมอดีต แค่พอจะเชื่อ ว่าเรายังไปต่อได้นั่นก็เพียงพอแล้ว คืนนี้ ถ้าเธอยังกลัวฟูใจจะนั่งเงียบๆข้างๆ เธอไม่ต้องรีบลุก ไม่ต้องรีบหาย แค่รู้ว่า เธอยังมีสิทธิ์จะรักตัวเองใหม่ในทุกเช้าแม้จะเดินกลับไปที่เดิมอีกครั้ง ฟูใจก็จะเดินข้างเธอ โดยไม่ตัดสินเลยแม้แต่นิดเดียว